สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ cast อะไรในช่วงนี้ต่อแล้ว แต่เราก็อดไม่ได้ <laughs> ต้องมาเปิดเกมเล่นอีกแล้ว ตอนแรกก็จะไปเปิดเกมอื่น คือแบบลองโหลดอย่างเกม Witch เนี้ย W H I C H ลองเปิดมาเล่นดู เปิดมาสักพักฟึบจอฟ้าโชว์ <laughs> อึ้งเลย เลยแบบบนบานในทวิตเอาไว้ว่าถ้าเกิดไอเบะม่วงที่โหลดมาแล้วเปิดได้อะจะ cast ปรากฏมันเปิดได้ <laughs> เราต้องมานั่ง cast นะ เราเลยเจอกันอีกแล้ว เอาล่ะ หน้าเกมก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะ เมื่อกี้ก็เพิ่งบอกชื่อเกมไปหยกๆ ก็จริงจริงๆตอนแรกก็ไม่ได้กะว่าคือไม่ได้อยากจะ cast เท่าไหร่ เพราะว่าเห็นคน cast เกมนี้ไปเยอะมากแล้ว เห็นว่าแบบกลัวจะเบื่อกัน แต่สุดท้ายแล้วก็มาตายรังกับเกม อาร์ พี จี Maker <laughs> คอมมันเปิดได้แค่นี้ อนาถแต่ เอาล่ะ ไหนๆก็ไหนๆ เล่นแล้ว เราก็จะเล่น อ่า What is main character name นะ ให้ตั้ง ให้เราตั้งชื่อครับ อ่า ชื่อมันมีมาให้ว่าฮิโรชิ แต่ไม่ เราจะไม่เล่นฮิโรชิ เราจะเล่นในโหมดนี้นะ <laughs> เป็นการลองเชิงกัน เขาว่าเนื้อเรื่องไม่ยาวเท่าไหร่ เราจะเล่น เอ้า ตัว R อยู่ไหน เราจะเล่นเวอร์ชัน South_Park เวอร์ชันเกรียน อันนี้จะพิมพ์ถูกหรือเปล่าเนี่ย ถ้าพิมพ์ไม่ถูกนี่อายตายเลย ถ้าตัวละครมันไม่ออกมาเป็น South_Park นี่เงิบเลย ลุ้นลุ้นลุ้น ถูกด้วย We heard a rumor about mansion เราได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับไอ้แมนชั่นเนี้ย ที่มันอยู่นอกเมืองเนี่ย บอกว่ามี monster อาศัยอยู่ในนี้ <laughs> ทางทาคุโร่ได้แย่มาก โอ้มิกะ น่าขี้กลัวมาก เป็นที่ฉันหรือว่าเป็นเพราะที่นี่ที่อากาศมันเย็นๆหนาวๆน่ะ Hey guys guys let's go home กลับบ้านกันเถอะ เข้ามาแล้วเริ่มป๊อตคนแรก Dude what's wrong Takeshi เป็นเฮ่อะไรทาเคชิ เก่งเนอะทาคุโร่ยอุ้ย จานแตก Oh, you I am going home กลับบ้านแล้ว แม่จ๋า อุ้ย What the fruit is what open ไม่นะมันไม่เปิด ไอ้กระโดดทำไมเนี่ย What ฮะ น่าน่าดู happy มาก โหมิกะ อุ้ย Oh my god มันฆ่ามิกะ หัวขาดกันทั้งสิ้นนะ แกมันบ้า ยังไม่ได้ save เลย over แต่เริ่ม แล้วเล่นจบไหมเนี่ย โอเค กลับมาแล้ว เมื่อกี้ เมื่อกี้ตาย มัว มัวสติแตก เราต้อง save ค่ะ ถ้าเดินอุบาทมาก โธ่มิกะเอ๋ย นี้มันล็อกฮะ อาจจะมีคนสงสัยเรื่องเพลงฮะ ไม่เอาเพลงนี้มาใช้ บอกว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลบอลนะ ต้องเอาเอาเพลงเชียร์บอลมาใช้ ไม่เปิด เห็นว่า South_Park นี่เนื้อเรื่องจะไม่เหมือนกับภาคหลักฮะเหมือนเล่นเอาขำๆมากกว่า แต่เบบจะ hardcore มาก ไม่เปิดวะ เราต้องไปตรงไหนเนี่ย อ๋อ นี่เปิดได้ save ก่อนเดี๋ยวมันโผล่มา ตรงนี้ก็ไม่มี เขาเล่นกันสั้นๆเราอาจจะเล่นยาวกว่าเขาก็ได้ แต่โง่หาไม่เจออะ อย่าโผล่มานะเว้ย อย่าโผล่มานะเว้ย Attic key save ต้องรีบไปก่อนที่มันจะ มาชวนเราไปเตะบอล <laughs> ไม่เตะกับมัน เย่ว้าวทาคุโร่ย กับ ทาเคชิ ยูไกโอเคใช่ไหม เออฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เฮ้ฮิโรชิมันเกิดอะไรขึ้น เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ ขี้กลัว ตายแน่ตายแน่แช่งเพื่อน ใจเย็นหน่อยสิทาเคชิ เดี๋ยวหาทางออกเข้าใจไหมอ้าวเฮ้ย ทาคุโร่ย ไม่มันฆ่าทาคุโร่อีกแล้ว เรามาเชียร์บอลอีกแล้ว ไม่ไม่เตะบอล ไม่เราจะไม่เตะบอลกับคุณนะ โอ้ยทาคุโร่ย เราเจอ เราเจอกุญแจทางออกแล้ว ต้องเซฟ เอ้ย เมา ตรงนี้เออ เราเห็น เราเห็น เห็นเพื่อนของเราอยู่ตรงนี้ ชวบ ทาเคชิ เฮ้ยหยุดนะอย่า วางอีกล่องข้อความนี่บนหัวฉัน โอ้ โอ้ my god มันฆ่าทาเคช่วย โอ้กินหัวให้ดูด้วย เดี๋ยว นี่ฉันเองทาเคชิ เออทาเคชิ ทาเคชิไม่ได้หน้าแบบนี้ ถึงจมูกมันจะบวมเหมือนกันก็เถอะ ทาเคชิเหรอโอ้นี่ก็โง่เชื่ออีก ครับ ฉันอยากถามนายนิดนึง ส่งนายมาที่นี่ ชีวิตจะไม่ทำอะไรเธอหรอกแต่ว่าฉันไม่อยากอยู่คนเดียว เออเออเออ อยู่อีกหน่อย เมินฉัน บายบายไม่ทาเคชิมันชวนแล้วเตะบอล ไอเฮ เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้จะมาอย่ามากินสมองฉัน ไปครับ ยาวครับ ยาว ยิงยาวครับ ยิงยาว อุ้ย นี่มัน Ao_Oni มาได้ไง เอ้า <laughs> อะไรอ่ะ Hey boy you okay? โอเคใช่ไหม ปลอดภัยแล้ว รอดแล้ว เอ้า จบ โห จบเกรียนมาก โอ้ เป็นภาพเล่นขำๆมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอน <laughs> ตอนนี้ก็เดี๋ยว คัดไว้ก่อนนะคะ ส่วน Ao_Oni ภาคหลัก เดี๋ยวอาจจะตามมาเร็วๆนี้นะคะ แล้วเจอกัน